ครับสวัสดีครับผมสุมิตร เพชราภิรัตน์นะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลนะครับวันนี้ ทางสมาคมศิษย์เก่าร่วมกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลแล้วก็สมาคมผู้ปกครองและ ครูโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับมาร่วมกัน จัดงานแพทย์อาสานะครับซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากทางจังหวัดการต้อนรับอย่างดีนะครับเตรียมสถานที่อย่างดีมีคนมาร่วมงานจำนวนมากนะครับ มีคนมาตรวจประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนความรู้สึกในวันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับ รู้สึกเป็นสุขนะครับรู้สึก ได้บุญเยอะนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนทั้งศิษย์เก่านะครับที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรต่างๆนะครับมาร่วมมือกันนะครับบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งเภสัชนะครับก็มาร่วมมือกันในการที่จะตรวจ คนไข้รวมทั้งมีนักเรียนปัจจุบันของเซนต์คาเบรียลเองนะครับก็มาร่วมงานแพทย์อาสาด้วย มีศิษย์เก่ามาร่วมจำนวนเยอะนะครับมาทั้งคนที่ร่วมกันออกเงินออกแรงนะครับ ทั้งสละเวลามาต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมมือกัน แล้วก็ทำให้เกิดความสุขกับคนเมืองกาญจน์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ